จะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ ได้ไพ่พระแม่ลักษมีพระศิวะนะแล้วก็เทพบุตรยุติธรรมกับพระพิฆเนศทรงหนู มันมี4ใบเนื่องจากว่าไพ่ปิดจบมันยังไม่ได้บอกคำตอบอะไรนะคะ เพราะยังเป็นคันชั่งยังวัดใจกันอยู่เลยนะ ถามว่าในความสัมพันธ์นี้เราจะทำยังไงต่อไป จากหน้าไพ่ที่ออกมาค่ะ เราจะเห็นเลยว่าเวลาเนี้ยมันเหมือนกับคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณอยู่นะ แล้วเหมือนกับจริงๆแล้วอะต้องบอกว่าคุณทั้งสองคนน่ะมันเป็นพลังงานคู่กัน เพราะว่าพระแม่ลักษมีลง พระแม่ลักษมีมาโปรด นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ตกลงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน หรือว่าคบค้าสมาคมกันน่ะ มันก็คือแต่ละคนน่ะดวงแต่ละคนมันจะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนำมาซึ่งเม็ดเงินเม็ดทอง แล้วก็ความรักเห็นไหมคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานคู่กันอยู่ แต่ว่าเวลานี้มันเหมือนกับว่าพลังงานทางฝ้าของเขาอะถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณปัดเป่าออกไป อาจจะเป็นเนื่องจากว่าเขาอาจจะไปดึงคนอื่นมาอยู่ในความสัมพันธ์ไหม มีเรื่องอะไรที่แบบเป็นลักษณะของการผิดศีลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอถูกปัดเป่าออกไปเลยก็เหมือนกับว่าในความสัมพันธ์นี้หากเราอยากให้มันพัฒนาก้าวหน้าเกิดขึ้นนะ มันไพ่ปิดจบเนี่ยค่ะ มันเป็นพระพิฆเนศทรงหนูขึ้นมา นั่นบอกว่าเอ๊ะความสัมพันธ์นี้ต้องมีการร้องขอไหมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเขาอาจจะร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม เพราะยังไงแล้วเนี่ยพวกคุณเป็นพลังงานคู่กันหนีกันไม่พ้นดิ้นกันไม่หลุดนะคะ